ผู้แถมนะครับ
อ่า ผู้แถมนี่ของแถมของแถมโอ้โห
ว้าว
ไอ้รักแหวกไอ้นี่หน่อยดีแหวกผ่าผ่าเม็ดมันนะเออใช่โชว์โชว์อันนั้นหน่อย
โอ้ดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ด
เราต้องโชว์เราต้องโชว์โอ้โหเนื้อ
นี่ครับเม็ดนิดเดียวครับ
โอ้ ยเม็ดลีบขนาดนี้คุณผู้ชม
ไปแล้วครับ
หมดไปแล้วดีงาม่มาก
นี
คือว่าป้าซื้อลูกเล็กนะคุณผู้ชมถ้าลูกใหญ่ภูมิมันก็จะอลังการกว่านี้นะแต่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่รู้รู้อู้สวยมากเลย
ครับ
ก็แบบชอบเลยเนื้อที่สุก
สุขวัดสวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้านเฮียรักนะครับ มาถึงกันแล้วนะครับ คุณพี่
ป้าขาเลาะ
คุณป้าขาเลาะนะครับ วันนี้มาถึงร้านเฮียรักนะครับ วันนี้มาซื้อทุเรียนนะครับ พอดีเหลืออยู่สี่ลูกนะครับ ป้าก็เลยจัดไปหนึ่งลูก
จัดไปหนึ่งลูก
นี่ครับ ได้เนื้อมันเหลือแต่เนื้อสุกพอดีนะครับ
อ่าสุกพอดีนี่แหละป้าชอบสวยมาก
จ้าคุณป้าขาเลาะครับ มาจากชลบุรีเลยนะครับ
มาชลบุรีมาตำเฮียรักโดยเฉพาะ
มาจาก
มาสายไปหน่อยเขาหมดเกลี้ยงแผงแล้วคุณผู้ชม
โอ้เจ๊นี่ครับนี่ หมดไปแล้วนะครับ
วันนี้กี่ตันนะบอกตรงๆวันนี้กี่ตัน
วันนี้ไม่ถึงกี่ตันครับ วันนี้สามร้อยโลครับ วันนี้น้อย
สามร้อยโล
จ้า
เออสามร้อยโล
นี่ก็เลยนี่เหลือเนื้อเหลืองๆลูกเดียว
สวยมากนี่นี่คุณผู้ชมของแท้ของแท้
ครับคุณป้าขาเลาะมาถึงจากชลบุรี
อ่า
มาเรามาดูเนื้อทุแกะทุเรียนกันไหม
อ่า แกะเลยค่ะ
ครับอยู่รามคำแหงร้อยหกสิบหกนะครับถ้าใครอยากกินทุเรียน
จ้ะ มาเลยเข้ามานิดเดียวคุณผู้ชม
นิดเดียวนะครับ
อยู่ขวามือเข้ามาแล้วอยู่ขวามือแล้วทำแหงร้อยหกสิบหก
คุณผู้ชม ครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุณป้าขาเลาะด้วยครับชมคลิปแล้ว
อ่ะ อ่า เนี่ยรักน่ารักมากเลย
คุณป้า มา
อ่าตรงนี้
สองโลสองครับ
สองโลสองวันนี้กิโลละเท่าไหร่คะ
สองร้อยยี่สิบครับแต่วันนี้ลดให้คุณป้าไปเหลือสองร้อยบาทพอ
สองร้อยยี่สิบ สองร้อยบาทพอโอ้ยใจดีสปอร์ต
เออป้าขาเลาะมาให้กำลังใจ
สปอร์ตอ่ารามคำแหงหกสิบหกเนี่ยรักนะคะ
อ่าอ่า
อ่า
สองโลสองสี่ร้อยสี่สิบบาท
จ้า
สี่ร้อยสี่สิบแกะก่อนเดี๋ยวป้าจ่าย
จ้า
อ่าโอเคเดี๋ยวป้าเข้าไปอินเสิร์ตใกล้ๆ
<laughs> มันเหลืออยู่สี่ลูกสุดท้ายนะครับ
อืม สี่ลูกสุดท้าย
มา
นะคะ เดี๋ยวรู้รู้อู้สวยมากเลย
ครับ
ก็แบบชอบเลยเนื้อที่สุก
สุกหวานหอมมือไหมป้า
เออสุกหวานหอมใช่ ขายดีมากสามร้อยโล
ครับหมดไปแล้วครับ
หมดไปแล้วดีงาม่มาก
นี
คือว่าป้าซื้อลูกเล็กนะคุณผู้ชมถ้าลูกใหญ่ภูมิมันก็จะอลังการกว่านี้นะแต่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่ ทุเรียนมันก็ นะคะความใหญ่มันก็น่ากินนั่นแหละ นะคะแต่ว่า เออนี่แหละนี่แหละ ป้าในทั้งเบาหวานทั้งไขมันทั้งความดันไง เขาเรียกว่ายอมกิน <laughs> ยอมกินยอมกินอู้งาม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  งามผักงามแน่
ไปก็จะเอาอีกคู่ครับ
ดูสิเนี่ยปอกเซียนขนาดไหน
ฮะ ฮะฮะ
อ่า นี่นี่อ้าวโอเค
ป้าผมว่าไม่ได้น้อยไปมาผมแถมให้ภูหนึ่ง
น้อย โอ้แถมให้อีกภูหนึ่งใจดีมากว่ะ
มันน้อยไปมันน้อยไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้อยไปมันน้อยไปมันได้ไม่ได้
ป้าอุตส่าห์มาคุณป้าขาเลาะนะครับ
โอ้โหเป้าสามาอ๋อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณป้าขาเลาะนะครับชมคลิป้แล้ว
โอ กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าขาเลาะด้วย
ป้าภูหนึ่งไปเลยนะป้านะ
ขอบพระคุณมากค่ะ โอ้ยสปอร์ต
นี่
เบ้งเบ้งอันนี้จัดใหญ่จัดเบ้งเบ้ง
จัดใจให้ไปเลยหนึ่งภูใหญ่เลยครับ
อืม
นี่ภูแถมนะครับ
อ่า ผู้แถมนี่ของแถมของแถม โอ้โห
ว้าว
ไอ้รักแหวกไอ้นี่หน่อยดีแหวกผ่าผ่าเม็ดมันนะเออใช่โชว์โชว์อันนั้นหน่อย
โอ้ดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ด
เราต้องโชว์เราต้องโชว์ โอ้โห เนื้อ
นี่ครับเม็ดนิดเดียวครับ
โอ้ยเม็ดรีบขนาดนี้คุณผู้ชมอย่าอิจฉาป้านะ อยากกินแบบนี้ก็มาเลย
<laughs>
ขอบพระคุณค่ะเฮียรัก
ครับ
เหลือแต่สุกพอดีค่ะ
เหลือสุกพอดีครับนี่
กรอบนอกนุ่มในมีไหมกรอบนอกนุ่มในหมดแล้วค่ะ
กรอบนอกนุ่มในหมดแล้วแล้วแต่สุกพอดี
มันเหลือแต่สุกพอดีที่มาลองมาลองมาลองแตะดูไหม ได้ก็ไม่ได้ก็พรุ่งนี้เข้ามาใหม่
อืม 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 เดี๋ยวคุณป้าค่ะเราจ่ายตังค์เขาก่อนนะคะ
เหลือแต่สุกครับ
นี่แหละค่ะเนื้อทุเรียนนะคะ ทุเรียนที่ซื้อมาจากเฮียรักนะคะ คุณป้าชิมไปแล้วเม็ดครึ่งนะคะ แต่ว่าลืมกดอัดนะคะ ก็เลยมาแหวกเนื้อให้คุณผู้ชมดู เนื้อสุกแบบว่าฉ่ำๆอ่ะป้าชอบแบบนี้นะคะเนี่ย ชอบเนื้อสุกแบบว่านุ่มๆสุกนุ่มหอมหวาน ทุเรียนเขารสดีจริงๆค่ะ หอมหวานมัน คุ้มค่าที่วิ่งไปถึง รามคำแหงเลยจากชลบุรีนะคะ ก็เนี่ยใครอยู่แถวนั้นนะคะ ทุเรียนเนื้อนี้ราคานี้ก็ไม่แพงมันแก่จัดนะคะ แล้วก็ มันหอมหวานจริงๆนะคะ ใครชอบกินทุเรียนรสจัดๆนี่แนะนำเนื้อนี้เลยนะคะ แต่ใครชอบกรอบนอกนุ่มในก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อร่อยมากอร่อยจริงๆแหวกให้ดูทุกภูเพราะว่ามัน มันสะออนนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคุณป้าขาเลาะเพจคุณป้าขาเลาะด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ